สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอนทัวร์ไปตามฝันตอนที่ผมอยู่ที่อำเภอเนินมะปรางในส่วนของบ้านมุง อีกจุดหนึ่ง ที่จะให้ดูก็คือ ความสวยงามของธรรมชาติก็ประมาณนั้น ทุ่งนาฉากข้างหลังก็คือภูเขาหินปูน สำหรับ ที่บ้านมุงแห่งนี้ก็ เป็น แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภอเนินมะปรางนะครับถ้าใครมามีโอกาสได้มาเที่ยวก็ เข้ามาแวะชม มาเที่ยว เพื่อให้เศรษฐกิจได้เดินหน้า ก็มาต่อครับ สำหรับ เพื่อนๆที่ ตามดูแล้วก็ ถ้าไม่มีโอกาส ได้เดินทางมาท่องเที่ยวหรือจะหาข้อมูลไว้ก็ ที่บ้านมุงออกจากวัด บ้านมุงมาก็ขับรถมาเลียบ ข้าง ของวัดก็ ชมความสวยงามของภูเขาหินปูนไปครับ เขาเป็น ผมว่านานๆถ้าคนได้มาเจอแบบนี้ก็คงสวยงาม แต่ถ้าคนพื้นที่เขาจะมอง เป็นเรื่อง คือเขาชมทุกวันเขาก็คงจะเบื่อแต่สำหรับคนที่นานๆได้มาชม เหมือนเรามันสวยงามมากนี่ก็เป็นอีกลูกหนึ่ง ถัดจากลูกเมื่อกี้นี้ครับ จะเป็นแบบนี้เป็นก้อนๆนะมองเห็นไกลๆก็ยังมีอีกอีกอยู่หนึ่งลูก ก็ต่อนะครับเดี๋ยวจะให้ดูหินปูนอีกลูกหนึ่ง ซึ่งต่อจากลูกเมื่อกี้นี้ ก็ดูว่าความสวยงามขนาดไหน ถ้าให้ดูรอบทิศทางอันนี้ก็เป็น เหมือนกับว่าแชมป์ ของที่เขาทำไว้ ท่องเที่ยว ชื่อมาบ้าแชมปิ้ง นั่นก็เป็นภูเขาหินปูนอีกลูกหนึ่งครับที่มองเห็นไกลๆก็ ส่วน ของการเที่ยวเนินมะปรางสำหรับคนที่ชอบวิวธรรมชาติ ก็ขับรถเที่ยวชมได้ครับภูเขาหินปูน สลับซับซ้อนมากก็ ให้ดูครับ สวยงามมาก อันนี้ก็จะให้ดู เขาหินปูนอีก ชุดหนึ่งลูก อีก ชุดหนึ่งแต่เป็นคนละลูกกับ กับทุกจุดที่ผมถ่ายมาจุดไหน สวยผมจะจอดถ่ายเก็บภาพให้ได้ดูนะครับว่า สวยงามขนาดไหนอันนี้ก็คือ ขับรถมาสักระยะหนึ่งก็จะเห็นกลุ่มนี้ อีกกลุ่มหนึ่ง ถ้าเป็นวันฝนตกมีหมอกขึ้นก็ไม่ต้องบรรยายถึงความสวยงาม อันนี้คือถนนที่ บ้านมุงนะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะขับรถดูความสวยงามของ ธรรมชาติก็จะประมาณนั้น สำหรับคนที่จะมาพักผ่อนก็น่าสนใจวันหยุดขัตฤกษ์ ก็ที่เที่ยวในบ้านมุงมีเยอะแยะมากเลย อันนี้เดี๋ยวผมจะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ส่วนภูเขาหินปูนก็ตามดูคลิปคลิปต่อๆไปนี้ผมรวม สามสี่ จุด ในคลิปนี้ ก็สวัสดีครั้งครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอนทัวร์ไปตามฝัน ตอนนี้ผมอยู่ในส่วนของ บ้านมุง อำเภอเนินมะปรางนะครับ เป็นเส้นทางการท่องเที่ยวการขับรถชมภูเขาหินปูน ของบ้านมุง เพื่อนๆที่เข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชม ให้ทั่วที่บ้านมุงว่ามีความสวยงามขนาดไหน ตอนนี้ได้รับหญิงสาวสวัสดีครับ เป็นรถชาวบ้านเขา ออกมาทำงาน อันนี้คือส่วนหนึ่งของภูเขาหินปูน ที่อยู่ บ้านมุงอำเภอเนินมะปรางนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ตามดู คลิป บ้านมุงคลิปถ้ำนำสิบสองคลิปวัดบ้านมุงที่หลายๆคลิปที่แต่ละช่วงแต่ละตอนที่ผมถ่ายออกมา เพื่อเป็นข้อมูลของเพื่อนๆที่จะได้เดินทางตามมาเที่ยว หรือใครมาเที่ยวแล้วก็อย่าว่ากันนะครับ ถ่ายรูปไม่เก่งวิวไม่สวย ครับมาต่อสำหรับเพื่อนๆ ก็จะให้ดูทีที่ละจุด ที่ละวิวเดี๋ยวผมจะเอาคลิปไปต่อกันว่า ให้ดูภูเขาหินปูน ที่อยู่ บ้านมุงอำเภอเนินมะปรางครับ เยอะมาก